ด้วยตลาดที่มีประชากรมากกว่า 250 ล้านคนในประเทศอินโดนีเซียนะครับทำให้ดินแดนอิเหนาครับกลายเป็นตลาดแห่งโอกาสสำหรับธุรกิจค้าปลีกนะครับและที่สำคัญครับวันนี้ Asean Corporate จะพาคุณผู้ชมทุกคนนั้นมารู้จักกับเบอร์หนึ่งในวงการค้าปลีกของประเทศอินโดนีเซีย นั่นคือห้างสรรพสินค้ามาตาฮารีนั่นเองครับห้างสรรพสินค้าแห่งนี้นะครับเพิ่งแต่งตัวสวยงามบินเข้าไปในตลาดหุ้นเมื่อเร็วๆวันนี้เองครับวันนี้นะครับเราจะมาทำความรู้จักมาตาฮารีเปรียบเทียบกับเซ็นทรัลกรุ๊ปบ้านเรานะครับดูกันเลยดีกว่านะครับว่าเขามีจุดต่างและจุดเหมือนอย่างไรบ้างครับ มาตาฮารีก่อตั้งมากว่า 55 ปีแล้วครับ โดยเริ่มต้นจากร้านจำหน่ายเสื้อผ้าแฟชั่นสำหรับเด็กในกรุงจาการ์ตา จากนั้นได้พัฒนามาสู่ห้างสรรพสินค้าที่มีความทันสมัยในปี 1972 จากนั้นก็ได้เติบโตขยายกิจการอย่างรวดเร็วไปทั่วประเทศอินโดนีเซีย จากจุดเด่นก็คือการนำเสนอผลิตภัณฑ์เสื้อผ้าที่ตรงกับความต้องการของผู้บริโภค โดยมุ่งเน้นไปยังกลุ่มชนชั้นกลางเป็นหลัก ปัจจุบันมาตาฮารีมีพนักงานขายกว่า 40,000 คน มีซัพพลายเออร์ท้องถิ่นที่ส่งสินค้าให้กว่า 1,200 แห่ง มีจุดจำหน่ายให้บริการกว่า 50 เมือง 116 สาขาทั่วประเทศอินโดนีเซีย มุ่งเน้นจำหน่าย 3 ผลิตภัณฑ์หลักก็คือสินค้าแฟชั่น ผลิตภัณฑ์ความงาม และของใช้ในบ้าน มี Market Share ในประเทศสูงถึง 32%ซึ่งถือได้ว่าเป็นอันดับหนึ่ง ทั้งนี้ในปี 1996 ตระกูลไรอาดี มหาเศรษฐีเจ้าของธุรกิจลิปโปกรุ๊ปได้เข้ามาถือหุ้น 50%ในห้างสรรพสินค้ามาตาฮารี แต่ในปี 2010 นั้นได้ขายหุ้นส่วนใหญ่ให้กับกลุ่มทุน CVC ซึ่งเป็นกองทุนเพื่อการลงทุนขนาดใหญ่แห่งหนึ่งของโลก โดยล่าสุดปีที่ผ่านมากลุ่มทุน CVC ได้นำมาตาฮารีเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์จาการ์ตา ซึ่งถือได้ว่าเป็นดีลที่มีมูลค่าการลงทุนสูงที่สุดของอินโดนีเซียในรอบ 5 ปีย้อนหลัง และใหญ่ที่สุดของ Asean ในไตรมาสแรก โดยหุ้นบางส่วนได้แบ่งขายให้กับผู้ถือหุ้นต่างชาติ ผลจากดีลนี้ทำให้ภาวะการลงทุนในตลาดหลักทรัพย์จาการ์ตาตื่นตัวขึ้นในทันที โดยเฉพาะภาคธุรกิจค้าปลีก คาดว่าจะมีผู้ประกอบการอีกหลายรายที่เตรียมเข้าตลาดหลักทรัพย์เช่นกัน โดยเงินทุนที่ได้จากการเข้าตลาดหุ้นครั้งนี้ มาตาฮารีได้นำไปใช้ในการขยายธุรกิจไฮเปอร์มาร์เก็ตซึ่งเน้นขายสินค้าอุปโภคบริโภคเป็นหลัก โดยมีเป้าหมายที่จะแข่งขันกับคาร์ฟูซึ่งเป็นเจ้าตลาดอุปโภคบริโภคอินโดนีเซียในปัจจุบันนี้ทำให้ตลาดกลายเป็นการแข่งขันของสองยักษ์ใหญ่ท้องถิ่นและทุนต่างชาติ โดยกลุ่มทุนจากมาเลเซียและฮ่องกงตามมาเพียงแค่ห่างๆเท่านั้น มาตาฮารีตอนนี้ก็ยังไม่มีแผนที่จะบุกออกไปนอกประเทศอินโดนีเซียนะครับ เพราะกว่าจะเปิดทุกสาขาให้ครบกับทุกเกาะในประเทศเนี่ยก็คงใช้เวลาสักพักใหญ่เลยทีเดียวละครับ และมาติดตามความเคลื่อนไหวสำหรับองค์กรธุรกิจชั้นนำใน Asean ได้ใหม่ที่นี่นะครับ Asean Corporate สำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ